คุณผู้ชมครับวันนี้อยู่ที่โกดังข้าวนะครับพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นถึงกลโกงจากโครงการรับจำนำข้าวที่เกิดขึ้นการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนั้นทำให้เราพบข้าวหายข้าวเสื่อมคุณภาพรวมไปถึงข้าวที่ไม่ตรงกับรายละเอียดที่แจ้งเอาไว้ครับ ไทยรัฐทีวีได้มีการรวบรวมข้อมูลพบว่ากลโกงที่ใช้ตบตาเจ้าหน้าที่นั้นมีสี่วิธีการด้วยกันนะครับดังนั้นในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันว่าแต่ละวิธีการเป็นอย่างไรขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับกลโกงการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนั้นต้องทำเป็นขบวนการครับแน่นอนว่าในขบวนการก็คงต้องประกอบไปด้วยคนหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ชาวนาโรงสีรวมไปถึงบุคคลที่ใกล้ชิดกับนักการเมืองครับ คราวนี้มาดูกันนะครับว่าจุดเริ่มต้นของกลโกงขบวนการนี้เริ่มต้นจากไหนถ้าหากว่าเราไปดูกันครับเริ่มต้นก็จะเริ่มจากการแจ้งข้อมูลหรือว่ารายงานข้อมูลพื้นที่เพาะปลูกที่เป็นเท็จครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับนอกจากนี้ก็มีการขึ้นทะเบียนชาวนาปลอมและก็จะมากขึ้นทุกๆปีครับรวมทั้งระบุปริมาณผลผลิตในใบประทวนมากกว่าผลผลิตที่แท้จริงหรือออกใบประทวนปลอมไปขึ้นเงินกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนั่นเองครับ เมื่อผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วโรงสีจะแปรสภาพข้าวเปลือกเป็นข้าวสารส่งให้กับคลังกลางหรือว่าโกดังข้าวมีผู้รับผิดชอบสามฝ่ายนะครับสามฝ่ายนี้มีใครบ้างติดตามพร้อมกันนะครับ เริ่มจากผู้ตรวจสอบคุณภาพข้าวหรือว่า Surveyor นะครับตามมาด้วยหัวหน้าคลังคือองค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรือว่าอตกและองค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดมอบหมายโดยจะถือกุญแจคลังกลางไว้คนละหนึ่งดอกครับ สำหรับกระบวนการทุจริตยักยอกข้าวหรือว่าการเปลี่ยนข้าวในโกดังกลางนั้นนะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นจากจุดนี้ครับโดยการนำเอาข้าวเก่าหรือว่าข้าวเสื่อมคุณภาพจากประเทศเพื่อนบ้านครับ ส่งคลังกลางแทนเราเรียกวิธีนี้ว่าการเวียนเทียนข้าว และในวันนี้ขยายความให้มากขึ้นนะครับกลโกงสี่วิธีการที่ใช้ตบตาเจ้าหน้าที่นั้นมีอะไรบ้างทำให้โครงการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนั้นกลายเป็นที่พูดถึงแล้วก็โจษจันกันอย่างกว้างขวางครับ เริ่มติดตามพร้อมกันครับวิธีการแรกนั่นก็คือ การล้อมกองครับวิธีการนี้ทำอย่างไร จะมีการนำนั่งร้านครับมาไว้ตรงกลางกองข้าว พอนำนั่งร้านมาแล้วนะครับจากนั้นก็จะใช้ไม้อัดครับปูลงไปด้านบน แล้วก็นำข้าวดีมาวางไว้ด้านบนนะครับความสูงก็สามกระสอบครับ นอกจากด้านบนแล้วก็จะนำข้าวดีมาวางไว้โดยรอบด้วยครับ คราวนี้เวลาไปตรวจก็จะไม่พบข้าวที่คุณภาพไม่ดีจะไม่พบข้าวที่ไม่ตรงกับรายละเอียดที่แจ้งเอาไว้เพราะอะไรเพราะว่าการตรวจนั้นใช้การสุ่มตรวจนั่นเองครับโดยมีอุปกรณ์สำคัญที่เรียกว่าชำ ชำนี้ใช้แทงข้างกองข้าวครับ ไม่น้อยกว่าร้อยละสามของจำนวนกระสอบทั้งหมด นอกจากนี้ก็จะนำไปเก็บตัวอย่างที่ด้านบนด้วยนะครับ นั่นคือวิธีการแรก คราวนี้ครับคุณผู้ชมเรามาดูกันต่อในวิธีการที่สองกลโกงที่นำมาใช้นั่นก็คือการหยอดข้าวการหยอดข้าวครับจะมีการใช้สายพานลำเลียงกระสอบบรรจุข้าวเก่าหยอดไว้ตรงกลางครับหยอดแบบนี้เลยครับหยอดไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆครับ จากนั้นก็จะนำข้าวดี มาวางไว้ด้านบน แล้วก็โดยรอบ ในจำนวนกองนี้นะครับจะมีข้าวดีเพียงแค่ร้อยละสี่เท่านั้น ส่วนการตรวจสอบครับ ก็จะขึ้นไปยืนอยู่ด้านบนนะครับ ยืนอยู่ด้านบนสุดนี้ถ้าหากว่า มีหลุมยุบหรือพบว่ากองข้าวล้มไม่เป็นระเบียบ ก็จะตรวจพบได้นะครับว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เกิดขึ้นในการใช้โกงในโครงการทุจริตจำนำข้าวครับ สองวิธีการผ่านไปครับคุณผู้ชมเรามาดูกันต่อในวิธีการที่สามครับ สำหรับวิธีการที่สามนี้นะครับ เป็นวิธีการแบบไหนติดตามได้พร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับ ในวิธีการที่สามที่นำมาใช้เพื่อต้องการตบตาเจ้าหน้าที่นั้นก็คือการใช้ลังกระดาษใส่ในกระสอบแทนข้าวสารทำเหมือนกับโครงการรับจำนำลำไยครับผู้ตรวจจะต้องสังเกตกองข้าวที่อาจจะยุบตัว ขอบกองเรียงไม่เสมอกัน และวิธีโกงสุดท้ายนั่นก็คือวิธีโกงพื้นฐานครับ จะนำข้าวเก่าหรือว่าข้าวคุณภาพต่ำมาใส่แทนทั้งหมดและเปลี่ยนหน้ากระสอบโดยพิมพ์รหัสกระสอบและสีเชือกตรงตามที่กำหนดเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ว่าเป็นข้าวใหม่คุณภาพดีอย่างเช่นข้าวสารเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รับจำนำมาในปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะต้องใช้เชือกสีม่วงคู่และพิมพ์รหัสบนกระสอบเป็นอักษรสีเหลืองขนาดไม่น้อยกว่า สอง นิ้วครับ แต่ว่าถ้าหากสังเกตกระสอบนั้นจะเห็นว่าสกปรกมีเชื้อรา มีฝุ่นแป้งและมีแมลงจำนวนมากในโกดังนะครับ คุณผู้ชมครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการรับจำนำข้าว สอง ปี ห้า รอบการผลิตนั้น แม้ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปตัวเลขที่ชัดเจนได้แต่ก็มีหลายฝ่ายมองตรงกันนะครับคาดการณ์ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการรับจำนำข้าวนี้ ขั้นต่ำๆนะครับหลักแสนล้านบาทครับ เออ แล้วสูงขนาดนี้ผมจะลงไปยังไงครับเนี่ย โอ้ย กลัวความสูง